ก็ตีตีต่อ ให้แป้งกับไข่ กลิ่นกล้วยหอม สีเหลืองนะครับ โปรดระวังนะครับ อันนี้คือ ขนมเค้กนะครับ ไม่ใช่ ฟองน้ำล้างจาน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำขนมเค้ก ประเภทหนึ่ง ซึ่งตอนนี้กำลังฮิตกันมากๆนะครับ ชื่อว่า เค้กฟองน้ำล้างจาน เรามาดูฟองน้ำล้างจานกัน นี่ ลักษณะฟองน้ำล้างจาน อันนี้ของจริงนะครับ ไม่ใช่เค้ก เดี๋ยวเราจะทำเค้กให้เหมือนกับรูปแบบฟองน้ำล้างจานกันนะครับ ส่วน ส่วนผสมเรามาดูกัน ก็มี เนยเค็มนะครับ สองร้อยกรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยกรัม ไข่ไก่ สามฟอง แป้งเค้ก สองร้อยกรัม ผงฟู หนึ่งช้อนชา น้ำมะนาว หนึ่งซีก หรือประมาณสัก ยี่สิบ กรัม และเราแต่งกลิ่นด้วย วานิลาก็ได้ แต่วันนี้เราจะใช้กลิ่นกล้วยหอม แล้ว แล้วขนมเค้กจะแบ่งเป็นสองสี ก็คือตัวฟองน้ำจะเป็นสีเหลือง ส่วนตัวบนเป็นสกอตไบรท์เราจะใช้สีเขียว เดี๋ยวเรามาทำ ลงมือทำกันเลยนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็คือ เนยเค็ม หลังจากนั้นเราใส่น้ำตาลนะครับ เสร็จแล้วให้ใส่ไข่นะครับ ตีไข่ให้ใส่ทีละฟอง อันนี้เราก็ใส่ไข่ครบแล้วนะครับ สามฟอง ต่อไปเราก็จะมาร่อนแป้งเค้กกับผงฟูรวมกัน ใส่แป้งเค้กไปเลยนะครับ ตามด้วยผงฟู แล้วร่อน พอเราร่อนแป้งแล้วเราก็ตี ตีต่อ ให้แป้งกับไข่เข้ากัน หลังจากนั้นเราใส่น้ำมะนาวนะครับ แล้วก็ตีอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเราแต่งกลิ่น ถ้าเกิดใครมีวานิลาก็ใส่วานิลา แต่วันนี้ผมขอใส่ กลิ่นกล้วยหอม เราแบ่งแป้งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนนี้ก็คือ สองร้อยยี่สิบห้า กรัม ที่เหลือก็เป็นส่วนของตัว เรามาผสมสีกัน ส่วนนี้จะเป็นส่วนของ ส่วนตัวสกอตไบรท์ เราใส่สีเขียวลงไปเลย อันนี้ส่วนตัวของฟองน้ำแล้วก็ใส่สีเหลืองนะครับ ถาดแก้วแทนก็ใช้ได้ ตอนนี้เราเข้าเตาอบนะครับ ใช้ไฟบนล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช้เวลา ยี่สิบห้า นาที เดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้เค้กเราก็เสร็จแล้วนะครับ ให้เอาเค้กทั้งสองส่วนมาประกบกัน โดยใช้ตัวเชื่อม คุณจะทาเป็นแยมสับปะรด แยมส้ม หรือเป็นไซรัปก็ได้นะครับ เพื่อให้สอง สองเค้ก สามารถแนบติดกันได้ แล้วเราก็ตัดตามสัดส่วนที่เราต้องการ อันนี้เค้กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ โปรดระวังนะครับ อันนี้คือ ขนมเค้กนะครับ ไม่ใช่ ฟองน้ำล้างจาน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ